ให้น้องได้พักฟื้นเต็มที่พร้อมจริงๆใช่ค่ะใช่เพราะว่าการย้ายบ้านทุกครั้งอ่ะน้องอาจจะมีความเครียดแล้วก็ภูมิตกได้
ให้แข็งแรงจากบ้านเราออกไปเลยเนาะ
ถึงจะเป็นแมวที่ปรับตัวง่ายอย่าง Ragdoll ก็อาจจะก่อให้เกิดความเครียดได้
ถ้าสมมุติว่า
เพราะฉะนั้นก็คือรอแข็งแรงดีกว่า
ภูมิตกจริงๆไปถึงบ้านเขาแล้วภูมิตกไม่คุ้นที่ไม่คุ้นทางอะไรเงี้ยอาการเขาจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ หลักๆ ถ้าไม่คุ้นที่แล้วกลัวนะคะ ก็จะมีหลบบ้าง อาจจะมี
เครียดไม่ยอมทานข้าวไม่ยอมทานน้ำ
ประมาณ 2-3 วัน อันนี้คืออาการเครียดแล้วภูมิตกก็คือน้องจะป่วยง่ายใช่ไหมคะ ถ้าไปรับเชื้ออย่างเช่นเชื้อหวัด
เชื้อราที่มันลอยตามอากาศมาอะไรเงี้ยหรือว่าพาไปโรงพยาบาลสัตว์แล้วอาจจะไม่สุขอนามัยที่ดีพอ
อืม อืม
น้องก็อาจจะรับเชื้อมาได้ง่าย
เพราะว่าเหมือนคนที่ร่างกายแบบไม่แข็งแรงอะเนาะเวลาไปโรงพยาบาลเจอเชื้อเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ก็คืออาจจะป่วยได้ง่ายนิดนึงก็คือ
แนะนำว่าก่อนที่จะย้ายบ้านเนี่ยก็คือทางบ้านจะตรวจเลือดทำอะไรให้พร้อม ให้น้องแข็งแรงแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็รับไปแล้วก็กักตัวเหมือนแมวนำเข้าค่ะ ประมาณ 7-14 วันแยกจากแมวเดิม
อืม
ให้น้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ให้ได้ก่อนแยกจากตัวอื่นเลยประมาณ
ก็
14 วันเพื่อกักโรคก่อนที่จะปล่อยเข้าฝูง
เหมือนคนเลยอะ <chuckles> เหมือนคนมาจากต่างประเทศเลยอะคุณเป็นโควิด
เหมือนกักตัวจากโควิดประมาณนี้
<laughs> เหมือนเลย
หรือเปล่าอยู่ไปก่อนในห้องอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเช่นให้ดูง่ายๆไรหูเงี้ยค่ะเรารับมาเนี่ยสมมติเราเพิ่งทำความสะอาดหูไปอ่ะแล้วก็รับแมวมาอ้าวหูสะอาดโอเค
วิธีการ
ปกติไปหาหมอหมอตรวจไม่เจอเพราะว่าเจ้าของคลีนมาสะอาดมากเลย ผ่านไป 3 วันอุ้ยขี้หูเต็มหูเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นไรหู เพราะว่าเรารับมาแล้ว
ก็คือเป็นแต่เหมือนแอบอะเนาะเพราะว่าเขาคลีน
ใช่ มัน คืออาจจะไม่ได้แอบอาจจะว่าเจ้าของอาจจะคลีนหูตามปกติ แต่ว่าไม่ได้เช็คว่าเป็นไรหรือไม่อาจจะคิดว่าแค่ขี้หูเยอะนะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ อ๋ อ
พอเราไปตอนนั้นตอนที่คลีนหูหมดแล้วอะหมอเขาจะตรวจไม่เจอ
อืม
อาจจะต้องใช้เวลาแบบเชื้อบางตัวอาจจะต้องฟักเชื้อประมาณ 4-5 วันอาจจะ 7 วัน อย่างเช่นหวัดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะไม่แสดงอาการแต่พอผ่านไป 3-4 วันน้องจะมีอาการจามน้ำมูกน้ำตา อันนี้คือภูมิตกแล้วเป็นหวัดหรือดูหูหมอเช็คหูเช็คอึเนี่ยก็คืออาจจะเจอเชื้อโรคที่มันต้องการใช้เวลาในการฟัก แนะนำว่าอย่างขั้นต่ำ10 วันก็ได้ค่ะ
อืม
ก็คือพยายามแยกให้ได้ก่อน เพื่อให้น้องปรับตัวทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ด้วย
และอย่างที่เนี่ยค่ะแบบราคาที่รับน้องแบบทำหมันกับไม่ทำหมันเนี้ยมันต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะ ก็ที่บ้านจะน้องแมวทุกตัวค่ะ จะมีใบรับรองจาก CFA เนอะก็คือจะมีขาย 2 แบบก็คือเป็นสำหรับราคาทำหมัน ก็คือทางบ้านจะทำหมันให้เลยตั้งแต่น้องยังเด็กนะคะ อันนี้คือแจ้งก่อน
ประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยทำหมันให้ก่อนเราย้ายบ้าน
อ๋อ
พักฟื้นหายเรียบร้อยแล้วย้ายบ้าน
กับราคาไม่หมันก็คือ
เอาไปเจ้าของอาจจะต้องการเอาไปเพื่อเอาไป breed ต่อ ก็คือราคาจะต่างกัน ราคาหมันจะอยู่ที่ประมาณ7 ถึง 8 ถึง 9 หมื่นแล้วแต่น้องแต่ละตัวด้วยค่ะ แต่ราคาไม่หมันก็จะประมาณ100,000 120,000ก็ต้อง
เรทราคาอย่างข้าวเฉพาะเจาะจง
คร่าวค่ะ อันนี้ไม่สามารถระบุได้นะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าต้องดูฟอร์มน้องแต่ละตัวด้วยต้องดูตอนน้องโตระดับหนึ่งค่ะแต่ประมาณนี้
แต่คร่าวๆ คุณต้องมีเงินในกระเป๋าเท่านี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่า มีใบทุกตัวนะคะ ถึงน้องจะทำหมันเนี่ย ก็คือใบในใบเนี่ยจะเขียนเลยว่า not for breed คือเอาไปยังไงก็ตัวเนี้ยถึงเราจะติดสัญญาทำหมัน เราไม่ได้ทำหมันให้ก่อนคุณไปทำหมันทีหลัง คุณก็จะไม่สามารถจดใบจดน้องคนเนี้ยเป็นพ่อหรือเป็นแม่ได้ ก็จะไม่สามารถออกใบให้รุ่นลูกได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าทางบ้านก็คือจะแจ้งไปเลยว่าเป็น
อืม
not for breed คือเป็นน้องทำหมัน
ใช่
ก็จะมีสัญญาด้วยค่ะ
เป็น แบบรับไปเพื่อที่จะเลี้ยงเลี้ยงแต่ไม่ได้อยากให้เขาออกลูกไม่ได้อยาก
ใช่ค่ะ คือต้องการที่บ้านน่ะ
อืม
คือเรารักในพันธุ์นี้เนาะ เรารักน้องแมวที่นิสัย
อืม
เราอยากให้เด็กๆที่ย้ายบ้านไปอะค่ะ เขาได้มีบ้านที่ดี แล้วก็ น้องได้ไปมีชีวิตที่มีความสุขได้พักผ่อนตลอดชีวิตที่เหลืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้เราเลือกบ้านด้วยไหมคะเลือกบ้านน้องใช่
เลือกบ้านค่ะ ใช่อย่างถ้าที่บ้านเปิดจองเนี้ยค่ะก็จะแนะนำลูกค้าเนี่ยว่าให้เข้ามานั่งคุยกันก่อนว่าเรามีแนวทางการเลี้ยงที่จะไปในทางเดียวกันไหม
ยังไงบ้านคุณยังไงมีห้องไหมคะเปิดแอร์ไหม
อืม
แบบว่า
คะกินอาหาร
ใช่อันนี้คือ
ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเปิดแอร์ให้น้องตลอดนะแต่ว่าต้องแนะนำก่อนว่าการเลี้ยงแมวตัวหนึ่งอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิด
ใช่เยอะเลยอ๋อเยอะกว่าที่คิด
ถูกต้องซึ่งมันไม่ได้จบแค่ว่าเราจ่ายค่าตัวแมวมาเราจบมันจะมีค่าอาหาร
ค่าทรายค่าดูแลค่าวัคซีนยามป่วยไข้ค่าของกินเล่นทั่วไปจิปาถะ
ตลอดในชีวิตเขามันมีตลอด
ใช่ ค่ะ
จริงจริง
ก็คือต้องแนะนำตรงนี้ว่าไม่ใช่
ไม่ว่าซื้อไปแล้วอะ
มันจบตรงนั้นต้องมีสำรองเผื่อตรงนี้ด้วยแล้วก็ทั้งทรายทั้งอาหารต่างๆเนี่ยมันก็มีเกรดก็คือเราอาจจะแนะนำว่าน้องใช้ประมาณเกรดนี้ถึงเกรดน้องใช้แบบนี้มาตลอดทานแบบนี้มาตลอดนะคะก็คือแนะนำว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าก็คือต้องให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจตรงกันกับเราเพราะว่าเราต้องการให้น้องไปอยู่มีชีวิตแบบนี้
อืม อืม
เราเห็นเหมือนลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยใช่
ใช่เพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดไงคะ เราแบบเห็นน้องตั้งคือทำคลอดให้น้องตั้งแต่เด็กเลยก็คือดูแลน้องมา
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดจริงๆตั้งแต่คลอด
ตลอด ใช่ค่ะก็คือทำคลอดให้ด้วย
ใช่ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะก็จะมีคุณแม่เนี่ยเราจะจดว่า
เขาผสมกันอย่างที่บอกว่าที่บ้านอะไม่ได้ fix ว่าเขาต้องผสมเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเรา
อาจจะต้องหูตาไวนิดนึงแต่ว่า
คุณพระ
เราต้องอยู่แต่เราอยู่กับแมวตลอดไง
เออถ้าเขาแอบไปฟีดกันนะ
เขาจะมีเสียงค่ะ
เราจะรู้ใช่ไหม
คือพื้นที่ที่บ้านในบ้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่
เขาจะมีเสียง
<laughs>
ที่
แอบฟีด
เรารู้หมดเพราะว่าจะมีกล้
คิดดีไม่ได้เลย
องวงจรปิดทุกห้องไงเราก็จะเห็นอะไรอย่าง
<laughs>
เออ
งี้แต่ว่าในเวลาที่เราไม่อยู่อ่ะเราป้องกันการผสมโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะแยกตัวผู้ออกจากตัวเมียเพราะว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุที่เราไม่ต้องการไงเราก็จะอาจจะแยกออกแต่
อ่ะ อืมอืม
อืม
ว่าช่วงที่แบบผสมได้ไงเราก็จะหูตาไวก็คือจะจดวันที่ผสมไว้แล้วก็
อ่าแล้วก็ระยะเวลา
ค่ะ
ตั้งท้อง
ตั้งแต่เขาฟีดกันปุ๊บนานเท่าไหร่ท้อง
ประมาณ 63-65 วันถึงจะคลอดค่ะ
อืมเป๊ะๆปะวัน
ไม่ค่ะแล้วแต่จำนวนลูกแมวในท้องยิ่งลูกแมวน้อยเนี่ยน้องยิ่งตั้งท้องนานถ้าลูกแมวจำนวนเย้อะอ่ะก็คืออึดอัดเนาะน้องก็จะคลอดเร็วขึ้น
อืม โอ
ก็อาจจะประมาณ 64วัน 63วัน
อืม อืม
เนี้ยค่ะ
แต่ก็อยู่ในช่วงนี้แล้วเราก็กะวันที่เขาคลอดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ช่วง7วันเนี่ยวันที่กำหนดผสมใช่ไหมคะครบ62วันเนี่ยบวกลบ7วันทางที่บ้านก็คือจะเฝ้าน้องตลอดเลยจะไม่ทิ้งน้องไปนอกบ้านละก็เพราะว่าน้องสามารถคลอดได้ทุกเมื่อเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาอาจจะมีทรายคลอดเร็วสัญญาณของการคลอดเช่น
อืม คลอดก่อนกำหนด
อาจจะทานหยุดทานอาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยอาจจะขุดทำรัง
ก็คือเริ่มบอกเราเป็นแบบในๆแล้วว่าเออใกล้แล้วเริ่มหาที่หาทาง
ว่าฉันจะคลอดแล้วนะ ใช่ค่ะก็คือช่วงนั้นก็จะอยู่เฝ้าน้องแมวตลอดซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะช่วงประมาณ45วันหรือ60วันแล้วแต่เนาะคือถ้าเป็นมือใหม่อาจจะ45วันพาไปเอ็กซเรย์กับอุลตราซาวด์1รอบเพื่อที่จะเช็คอัตราการเต้นของหัวใจลูกแมวแล้วก็เช็คว่ามีกี่ตัวและช่วงประมาณ60วันก็พาไปเอ็กซเรย์อีกรอบนึงเพื่อดูว่าน้องแมวเคลื่อนตัวลงมาต่ำหรือยังกลับหัวหรือยังเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าคลอดแล้วเนี่ยคลอดหมดทุกตัวไหมสมมติว่าเอ็กซเรย์มามี 5ตัวเนาะสมมติมา4ตัวอ้าวทิ้งฉันไว้กลางทางแบบนี้
อ่า ใช่ใช่บางทีมีห้าเออ แต่แบบคลอดอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่อีกตัว
ถ้าสมมติว่าคลอดแล้วทิ้งระยะเวลานานเกินไปสำหรับตัวสุดท้ายอะค่ะอาจจะต้องไปหาหมอเพื่อเช็คว่า
เออ มีความอันตรายนะ
เพราะอะไรถึงไม่คลอดเพราะมันจะอันตรายทั้งแม่และลูกเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
อาจจะต้องผ่าฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเกิดเคสอย่างนี้ไหม
ยังค่ะ
เอ
โชคดีมาก
ดีดีโชคดี
คือไม่อยากให้น้องผ่าเลยจริงๆเพราะส่วนใหญ่ถ้าผ่าเนี่ยทางบ้านจะไม่ให้ท้องแล้วผ่าก็คือ
เป็นอันตรายเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการเกิดพังผืดที่มดลูกตอนที่หมอกรีดอะค่ะทำให้มดลูกเขาบีบตัวไม่ปกติคือรอบต่อไปก็ต้องส่วนใหญ่จะต้องผ่าเช่นกันถ้าผ่าแล้วก็คือจะคลอดเองลำบาก
โอ้ไม่ดีเลยอ่ะ
เหมือนคน
ใช่
เออ
เลย
เหมือนคนเลยค่ะก็คือผ่าแล้วส่วนใหญ่จะแนะนำผ่าซ้ำก็คือเราไม่อยากน้องวางยาน้องบ่อยเนอะเราก็ห่วงไงก็ส่วนใหญ่ถ้าคือตัวไหนผ่าคลอดแล้วแบบหรือว่าแม่เขาไม่
เออ
enjoy กับการเลี้ยงลูกคือไม่อยากมีค่ะบางตัวคือมีคลอดลูกแล้วทิ้งลูกเลยไม่นอนให้นมถ้าไม่บังคับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ให้นมลูกเลยคือเขาไม่
มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
enjoy กับการเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ให้ท้องแล้วเพราะว่าเขาไม่ joy จริงๆ
ปิดเลยปิดจ็อบ
ใช่ก็ใช่ค่ะก็คืออย่างที่บ้านถ้าปกติตัวหนึ่งก็คือจะท้องประมาณ3ปีเนี่ย2คอก4 ปี3 คอกใช่ก็คือจะพักอย่างขั้นต่ำนับตั้งแต่วันที่เขาหยุดเลี้ยงลูกคลอดลูกได้2เดือนค่ะบวกไปอีก6เดือนก็คือเป็นระยะพักท้อง
ห่างๆเนาะ อืม
ถ้าจะท้องคือต้องหลังจากนั้นเท่านั้นก็คือก็ทำให้ระยะ cycle มันอะประมาณ2ปี3คอกแหละแต่เราไม่ fix ว่าต้อง3คอกนะ2คอกก็ได้1คอกก็ได้
อืม อืม ไม่บีบคั้นเนาะ
ใช่ก็คือรอเอาที่เขาพร้อม
โอ้ดีท่านี้ดี
ไม่ซีเรียสเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือแบบว่าชิลๆธรรมช
คือรักเป็นลูกเนาะ
เออชิลๆ
าติ
ใช่ค่ะเน้นว่าแมวอาศัยอยู่กับคนแล้วก็ไม่ฝืนใจให้เขามีชีวิตตามที่เขาควรจะมีแต่แค่มีความสุขขึ้นและอันนี้
ธรรมชาติ
ก็คือ
คือแนวคิด
แล้วที่นี่ก็คือไม่มีแบบใครกลัวคนเลยนะที่แบบเดิน่กันแบบ
ใช ดูได้จากน้องแมวมีความสุขแล้วก็คือขี้อ้อน
อืม เสียงดังอะไรก็ไม่
ก็คือดูจากสักข้อจิตแมวเนอะ
วิ่ง
ใช่
อืม
น้องแมวน่ารักมาก
เพราะว่า เราพูดได้แหละแต่ว่าอันเนี้ยคือน้องแมวเขาแสดงออกจากตัวเขาเองละ
อื
ด
ใช่ค่ะ
ม
ี
ถ้าคุณผู้ชมมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาดูที่นี่อะค่ะ มาดูที่ฟาร์มแล้วต้อง
ค่ะ
เข้ามาที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
ศูนย์อะไหล่รังสิตค่ะ
อยู่เส้นรังสิตคลองหลวงแต่
อืม
สามารถ search มาได้เนอะ
ว่า
search มาได้เลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเปิดให้เข้ามาคุยอะค่ะก็คือ
ผู้ที่มีลูกแมวจะคุยกันก่อนใน inbox เนอะว่าเรา
มีลูกแมวตัวนี้นะสนใจตัวนี้ราคาเท่านี้คือบอกรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยทั้งหมดเลย
ตอนก่อนที่ใน inbox แล้วถ้าลูกค้าสนใจโอเคต้องการดูตัวจริง
อ๋อ ค่ะ
ต้องการเห็นพ่อแม่ต้องการเห็นสถานที่เลี้ยงก็คือเข้ามาดูได้มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็มานั่งคุยแบบนี้จะได้แบบเห็นเลย
ใช่ ค่ะก็คือแบบนี้เลยก็คือได้เล่นกับน้องแมวที่โตแล้วเราจะได้รู้ว่าเขาจะนิสัยแบบนี้นะ
ขนเขาจะแบบนี้นะเขาจะมีสีประมาณนี้นะดูจากพ่อแม่น้อง
อืม
แล้วก็ได้เจอลูกแมวตัวจริงด้วย
มาดูตั้งแต่น้องแบบอายุเท่าไหร่คะ
ก่อนที่จะย้ายบ้าน ประมาณ2เดือนถึงจะเปิดให้เข้าค่ะเพราะว่าต้องให้น้องแข็งแรงระดับหนึ่งนะคะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าถ้าเด็กเกินไปเนี่ยก็คือน้องอาจจะรับเชื้อได้ง่ายพอแข็งแรงประมาณ2เดือนเนี่ยน้องจะเริ่มแข็งแรงละเริ่มทำวัคซีนได้
เท่านั้นก็คือจะเปิดให้คนเข้ามาได้ดีขึ้นคือ
อ๋อ
ถ้าก่อนหน้านั้นอาจจะเห็นลูกแมวไม่ชัดด้วยค่ะเพราะว่าน้องยังวิ่งไม่แข็งเดินไม่แข็งน้องยังเด็กอยู่ใช่ใช่ก็คืออาจจะ
เดินแบบเหมือนคนแก่
ค่ะ
เอ๊ะดูมันก็ลูกแมวเนาะลูกแมวทุกตัวน่ารักหมดคือทุกตัวน่ารักยังไงก็น่ารัก
แต่ว่าพอโตขึ้นมาระดับหนึ่งวัน2เดือน2เดือนครึ่ง3เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองขึ้นละเริ่มมีนิสัยที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นก็คือจะเห็นแล้วตัวนี้กล้าจังเลยตัวนี้อาจจะขี้กลัวนิดนึงตัวนี้ซนพิเศษนะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้ตอนเด็กน้องๆก็จะสีอ่อนๆเนาะเดี๋ยวพอโตขึ้นสีเขาก็จะเข้มขึ้นตามอายุค่ะก็ยิ่งอายุเยอะยิ่งเข้มยิ่งอายุเยอะยิ่งไม่ แล้วแต่สีด้วย แต่ว่าอย่างเด็กๆก็จะคลอดมาสีขาวล้วนเลย แล้วสีเขาก็จะเป็นแต้มที่หูกับหางก็จะขึ้นตามอายุค่ะ ประมาณ 4 เดือนก็คือสีจะเริ่มชัดขึ้นมากๆแล้ว แต่จะเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะมองออกประมาณ 2 เดือนค่ะ
แล้วถ้าสมมติมาเห็นเนี่ยก็คือเราสามารถทำการจองไว้ได้ไหมคะในช่วง2
ค่ะ
เดือน
ได้ค่ะ ก็คือจะมีการมาให้มัดจำลูกแมวไว้ แล้วก็วันที่ย้ายบ้านเนี่ยทางบ้านก็จะมี แล้วแต่ว่าทำหมันหรือไม่ทำหมันเนาะ ก็คือขั้นต่ำเนี่ย4
อืม
เดือนแน่นอน แต่ว่าอาจจะ 4 เดือนเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าน้อง4
เดือนจะผูกพันกับเจ้าของไหม
เพราะว่าน้องแมว Ragdoll ค่ะ เอาเป็นหลายๆพันเนาะ คือย้ายบ้านจากต่างประเทศมาเนี่ย6 เดือน ตามกฎหมายแล้วคือ 4 เดือนสามารถบินข้ามประเทศได้ อย่างบาถึงบางที 5 เดือนเนาะ6 เดือนกว่าน้องจะพร้อมใช่ไหมคะ ซึ่งน้องทุกตัวก็น่ารักแบบนี้แหละ รักเจ้าของใหม่ อ้อนเจ้าของใหม่ เพราะฉะนั้นว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าน้องโตแล้วจะผูกพันกับเจ้าของเก่าแล้วจะรักเราไหม รักแน่นอนค่ะ
ทาสแมวมือใหม่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างที่บ้านต้องมีอะไรบ้างเบื้องต้น
ก็จะมีน้ำพุหรือถาดชามน้ำได้ถ้าไม่สะดวก แล้วก็อาหารเม็ดสามารถเลือกยี่ห้อได้เลย แล้วก็เรื่องห้องน้ำเนี่ยก็มันจะมี 2 แบบเนาะเป็นทราย Unicharm ที่เขาจะไม่จับตัวเป็นก้อน เขาจะฉี่เวลาน้องเข้าห้องน้ำเวลาน้องฉี่อะค่ะก็คือเขาจะไหลโดยแผ่นรองซับด้านล่าง เป็นทรายที่ลูกแมวใช้ตั้งแต่เด็กเพื่อที่ว่าน้องทานทรายเข้าไปแล้วมันจะไม่อันตรายเพราะเขาอมเข้าไปแล้วเขาก็ถุยเขาจะไม่ได้กินทรายเหมือนทั่วไป
ใช่ ปลอดภัยปลอดภัย
ใช่ค่ะเพราะลูกแมวเขาจะชอบใช้ปากชิม เวลาเขาอยากรู้ใช่ค่ะ ก็คือเขายังเด็กคุณแม่ก็คือสามารถเลือกที่สะดวกได้เลย ส่วนห้องน้ำก็จะมีทั้งห้องน้ำปกติ แล้วก็ห้องน้ำอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถามว่าจำเป็นไหมก็คือ
ถ้าเลี้ยงหลายตัว2ตัวขึ้นไปมีห้องน้ำอัตโนมัติดีไหมดีค่ะเพราะว่า
น้องจะได้ใช้ทรายที่สะอาดอยู่เสมอ
สะดวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
คนเดียวน้องแมวคนเดียวก็ใช้ได้ในกรณีที่เจ้าของไม่อยู่บ้านช่วงกลางวันหรือว่าไม่อยู่หลายชั่วโมง
ห้องน้ำก็จะมีมันจะก็จะสะอาดเนาะเพราะว่าเราไม่อยู่ตักใช่ไหมก็คือได้เหมือนกันส่วนถ้าเป็นห้องน้ำปกติเนี่ยก็จะแนะนำเป็นห้องน้ำที่เป็นทรงปิด
เป็นแบบกล่องหน่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านจะฝึกให้ใช้ห้องน้ำที่เป็นฝาพับเนี่ยเป็นก็คือก็จะป้องกันเรื่องฝุ่นบ้าง ความไม่สวยงามบ้างทรายกระเด็นบ้างได้ดี ดีกว่าเป็นห้องน้ำที่แบบเป็นเปิดทั่วไปแต่ก็จริงๆก็ fix ไหมก็แล้วแต่ความสะดวกเจ้าของแหละก็แล้วแต่แนะนำเนาะ
อืม ที่จริงก็ได้หมดเนาะ สมมุติว่าบ้านเรามีแมวพันธุ์อื่นอยู่เลี้ยงสมมติเลี้ยง Scottish Fold อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เราจะรับน้องคนนี้ไปเขามีผลไหมเรื่องสายพันธุ์
ถ้ารับไปสิ่งแรกที่อยากให้ระวังก็คือเรื่องผสมพันธุ์
ฟีดแอบไปฟีด
ถูกต้องเพราะว่าการ breed แมวข้ามสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์นะคะอาจจะทำให้โรคประจำสายพันธุ์เขาร้ายแรงขึ้น อย่างโรคประจำสายพันธุ์ของ Ragdoll เนี่ยก็คือ HCM ก็คือโรคหัวใจโต แต่ว่าทางบ้านเนี่ยค่ะก่อนที่จะนำเข้าแมวทุกตัวเนี่ยจะมีการตรวจเลือดสกรีนหายีนที่เป็นปกติผิดปกติทางหัวใจอยู่แล้ว
อืมก็คือสกรีนไปแล้วระดับหนึ่ง
ก็จะหายก็จะไม่ก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แต่ว่าการที่น้องผสมข้ามสายพันธุ์กับตัวอื่นอาจจะอันตรายทั้งกับลูกแมวกับคุณแม่ได้ เพราะว่าตัวไซส์ของน้องก็แตกต่างกันเนาะ
ใช่ๆมันคนละสายพันธุ์นั่นแหละ
ใช่ค่ะ ก็คือให้ระวังเรื่องทำหมันทำหมันก่อนดีกว่า แล้วก็ถ้ารับไป Ragdoll เขาเป็นแมวที่ค่อนข้างจะเข้ากับแมวตัวอื่นง่าย เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดสนใจน้องอะไรเงี้ย
ค่ะ มีได้ทั้ง LINE เนอะเป็น LINE แอดของ Official
เดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็มีเพจมี Ragdoll ค่ะ คือติดตามอัปเดตได้ตลอดเลย เพราะว่าจะลงรูปเรื่อยๆ แต่ว่า
อาจจะเป็นรูปใช้ชีวิตประจำวันของน้องแมวเนอะคือเราอยู่กับเขาอะเราก็ใช้ชีวิตประจำวันกับเขาเราก็ถ่ายรูปเขาที่แบบใช้ชีวิตกับเราไป
น่ารัก
แล้วถ้าจองปุ๊บแล้วเราอัปเดตให้เขาดู
เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ได้ค่ะก็คือประมาณขั้นต่ำสัปดาห์ละ1ครั้งถ้าป่วยระยะเวลาก่อนหน้านั้นถ้าเป็นเชื้อราซึ่งบอกก่อนนะว่าเชื้อราเนี่ยเป็นปกติมากอ่ะมันเป็นปกติในลูกแมวเพราะว่าน้องไม่มีภูมิเลยเนาะถึงบ้าน
ตลอดไหม ก็ดูพัฒนาการ มันเป็นง่ายมาก
อืม
เราจะคลีนแค่ไหนแล้วเราใช้เครื่องดูดความชื้นด้วยนะเพราะว่าเรากลัวความชื้นในอากาศตอนเปิดแอร์ใช่ไหมเพราะน้องอยู่แอร์ตั้งแต่เกิด
ก็เป็น อืม อืม
ก็มันก็มีความเป็นไปได้ที่น้องจะเป็นโดยที่เราไม่ตั้งใจแต่เราก็จะรักษาให้
ใช่เชื้อรามันหายได้เชื้อรา
ใช่ก็จะรักษาให้จนหายแน่นอนค่ะก็คืออาจจะมีช่วงที่ไม่สวยบ้างมอมแมมบ้างอะไรเงี้ย
ขี้เหร่นิดหน่อย
อืม
ใช่ก็อาจจะมีบ้างค่ะแต่ก็จะอัปเดตให้ตลอดค่ะ
<laughs> ขี้เหร่นิดหน่อย แต่มันหายกันได้ค่ะลาเรื่องเล็กมาก่
ใช
โอเคค่ะสำหรับวันนี้งาน
ก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็
ก็สามารถทักไลน์แล้วก็ไปดูในเพจได้เลย
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ อันนี้พี่ย้วยแล้ว
เขาคือเมนคูน
ใช่ 9 กิโลค่ะ ก็คอนโดก็คือ <laughs> ต้องแข็งแรงเลยไม่งั้นคือล้มแน่นอน
ใหญ่มาก
ก็คือเป็นไซส์น้องย้วยทุกอย่างเลย
โอ้